สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ KFC ทุกๆคนนะคะ ก็กำลังจะทำขนมครกนะคะ ไปเลี้ยงเพื่อนๆในชั้นเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ถ้าไงสูตรเดี๋ยวฟ้าจะให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ ค่ะก็โดยใช้เตาทาโกยากิเนาะ อย่างนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆก็จะได้ทานกันนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางส่วนนะคะ ทานไม่ทันค่ะ คืออาจจะด้วยแบบว่ามันอร่อยหรือเปล่า หรือว่าทำปริมาณน้อยไปนะคะ แต่ว่าณวันที่ปาร์ตี้ของโรงเรียนเนี่ยฟ้าจังก็ทำไว้เยอะอยู่นะคะ คงจะทานไม่ทันกันหลายๆ คนก็จะเอาไปให้ทำไปให้เพื่อนๆทานกันนะคะ ที่เขายังไม่ได้ทานกัน แล้วก็บางคนอีกหลาย ๆ คนประทับใจในรสชาติได้ทานแล้วแต่อยากจะทานอีกได้ฟ้าจังจัดให้ค่ะ มันก็จะมีส่วนของตัวแล้วก็แป้งนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรให้ไว้ท้ายคลิปเนาะดูคลิปให้จบแล้วก็จดสูตรไปเนาะ ก็ไม่ยากหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าคนทำตามสูตรที่ฟ้าให้นะคะรับรองทำได้นะคะ ไฟต้องเป็นไฟอ่อนนะ นี้จ้ะ อันนี้ต้องหยอดตัวก่อนนะ เตาทาโกยากิเวลาคุณซื้อนะคะ ใครที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นก็คุณแม่บ้านนะคะ ควรซื้อแบบที่ มันปรับไฟได้นะคะ แต่ว่าของฟ้าจังก็มีอยู่2อย่างคือแบบปรับไฟได้กับปรับไฟไม่ได้ ถ้าปรับไฟไอแบบที่มันใช้ไฟฟ้ามันปรับไฟไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าใช้นะคะ มันแรงไป เรามาใช้แบบปรับไฟไม่ได้แล้วมาวางไว้บนเตาแก๊สแบบนี้นะคะ หรือว่าเตาแก๊สที่เป็นกระป๋องนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงไปมันจะไหม้นะคะ คือเตาทาโกยากิสมัยนี้มันจะมีแบบใช้ไฟฟ้าหมด แล้วก็แบบใช้ไฟฟ้ามันจะมีอยู่2อย่างคือมีปรับไฟเบาไฟแรงได้กับปรับไฟเบาแรงไม่ได้ คือมีไฟแรงระดับเดียวอย่างนั้นอย่าไปซื้อมาใช้นะ แต่ถ้าอย่างแบบไม่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะถูก อันนี้ 1,000 กว่าเยนเอง 1,400 กว่าเยนถูกมาก แต่แบบที่แบบใช้ไฟฟ้าน่ะ 2-3,000 5,000 เยนน่ะ โอ้แพง โอเค ปิดไว้ก่อน ปิดไว้สัก 3-5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาหยอดหน้าแล้วก็ หยอดในส่วนแป้งของหน้าแล้วก็หยอดไส้กันค่ะนี่ สักครู่นะจ๊ะ ได้เวลาแล้วมาหยอดตัวส่วนของแป้งที่เป็นหน้ากันนะคะ เราต้องคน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 ก่อนนะคะ แล้วก็หยอดไปเลยค่ะ หยอดให้มันอยู่ตรงกลางเนาะนี่ อย่างนี้ เขาบอกว่าไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าการทำขนมคุณต้องใจเย็นเนาะใจร้อนไม่ได้นะ การทำขนมอ่ะ น่าทานจังเลยอ่ะ ว้าว หยอดตัวหน้าเสร็จแล้วก็หยอดในส่วนของแป้งของหน้าแล้วก็มาหยอดไส้ไอ้ไม่ใช่ไส้สิเป็นผักหรือว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะคือตัวหน้าเหมือนกันนะคะ พูดไม่ถูกว่ะเฮ้ย นี่ใครเป็นบ้างนี่ไม่ได้ว่าดัดจริตหรืออะไรนะใครที่มาอยู่เมืองนอกนานๆเนี่ย นี่ขนาดว่าฟ้าได้พูดภาษาไทยใน Socialcam นะแต่บางทีคำศัพท์เราจะลืมแล้วนะถ้าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะไม่ได้ว่าดัดจริตอะไรนะขอโทษด้วยนะบางทีมันนึกไม่ออกจริงคือมันนึกไม่ออกอ่ะไม่ใช่ว่าไม่อยากจะพูดไม่ได้นะมันนึกไม่ออกมันไม่เคยได้ใช้แล้วอ่ะ ถ้าไงก็ขอโทษขออภัยไปด้วยเด้อ พ่อแม่พี่น้องนี่หยอดไส้ไปมีไส้ข้าวโพดไอ้มีหน้าข้าวโพดกับหน้า ต้นหอมซอยนี่นี่นี่ ไฟก็เป็นไฟอ่อนเด้อ ยิ่งตอนหยอดกะทิไปแล้วเนี่ยถ้าไฟแรงไม่ได้นะกะทินี่ไม่ง่ายนะจะบอกให้ปิดฝาไปอีก3 นาที เดี๋ยวเรามาแคะกันค่ะสักครู่ค่ะไม่ได้เวลาแล้ว พอได้เวลาแล้วเนี่ยคุณเปิดฝาไว้นะคะแล้วก็ทิ้งไปให้มันเซ็ตตัวให้มันเย็นนะคะ cool down มันให้มันเซ็ตตัวนะคะ นี่อย่างนี้นะทิ้งไว้อีกสักประมาณสักเราต้องมันกะเวลาไม่ได้นะคะเราต้องดูว่าคือขณะนี้น้ำกะทิที่เราหยอดไปที่หน้าเนี่ยมันยังแฉะอยู่เราต้องดูให้มันแห้งจริงๆอ่ะนะแล้วเราถึงจะค่อยแคะแต่ระหว่างนี้เราเทสได้ให้คุณนำถ้วยใส่น้ำมันมะกอกหรือจริงๆแล้วสูตรมันต้องใช้น้ำมันมะพร้าวแต่มันไม่มีน้ำมันมะพร้าวที่นี่แพงมากใส่น้ำมันมะกอกได้นะคะแล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยแตะน้ำมันนะคะเพื่อไม่ให้มันติดนะคะแล้วเราลองเช็คดูถ้ามันร่อนได้เนี่ยก็ปล่อยอันนี้มันเริ่มร่อนแล้วแต่ว่าข้างหน้ามันยังแฉะอยู่ต้องทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัว cool down มันก่อนนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มได้แล้วแล้วก็ถ้ามันติดนะคะมันแน่นอนมันต้องติดเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกเวลาแคะอันต่อไปมันจะได้ไม่ติดนะคะนี่คือเคล็ดลับเนาะนี่อ๋อเช็คดูนี่ อย่างนี้เห็นไหมมันจะมีติดอย่างนี้แล้วก็เราอย่าเพิ่งแคะนะคะมันร่อนแล้วก็จริงแต่ว่าหน้ากะทิมันยังแฉะอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณแคะก่อนเนี่ย มันจะติดช้อนแล้วก็เสียดายรสชาติมันอยู่ที่หน้ากะทิเนี่ยแหละที่หวานๆเค็มๆเนี่ย นะ โอเคสักครู่ค่ะอย่ามาแคะให้ดูนะคะให้มันแห้งก่อนแล้วนะคะเรามาแคะเลยอย่าลืมนะคะจุ่มน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกก่อนนะแคะเลย ปั๊บนี่ได้แล้วสวยเปล่า คือถ้าใครอยากจะประกบในเตาก็ได้เลยนะคะแต่ของในส่วนตัวของฟ้านะคะฟ้าจังจะ ตักแค่มันออกมาในจานก่อนให้มันเย็นให้หมดเลยทั้งตัวทั้งหน้าแล้วฟ้าจะค่อยเอาประกบอันนี้จะอร่อยกว่าจะเลิศกว่าเพราะว่าถ้าประกบเลยเนี่ยเดี๋ยวมันติดกันมันแยกไม่ได้โอเคนะนี่คืออีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตแคะก่อนเนาะ โอเคค่ะแคะรอบแรกหมดแล้วนะคะต่อไปถ้าตอนที่เราจะมาหยอดรอบที่สองนี่ก็คือต้องจำไว้นะคะป้าจังจะบอกให้หมดไม่ห่วงวิชานะคะเราเช็ดกระทะก่อน เช็ดกระทะออกให้หมดเนาะ ใครที่มีลูกประคบที่ข้างไส้ในเป็น กากมะพร้าวได้ยิ่งดีนะคะ ที่ญี่ปุ่นมันไม่มีกากมะพร้าวไง กากมะพร้าวไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรมะพร้าวขูดเอ้ยพูดผิด นี่อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่จะหยอดแป้งมันจะนอนก้นต้องคนก่อนนะ จำไว้นะนี่คืออีกเคล็ดลับหนึ่ง นี่มันจะนอนก้นนี่ คนมันให้เข้ากันเสร็จแล้วหยอดเลยทำเหมือนครั้งแรกจ้ะ เย็นตัวแล้วเราก็ประกบเลย นี่น่ารักเปล่า ประวัติของขนมครกมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะซึ่งไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่มีขนมครกนะคะอินโดนีเซียหรือไม่ก็มาเลเซียนี่ก็มีนะคะแต่ว่า สูตรในการทำหรือว่า ความรสชาติอาจจะผิดแผกแตกต่างไปนิดนึงนะคะแต่ก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะคือดูปุ๊บก็รู้ว่ามันเป็นคือขนมครกอ่ะ เนี่ยคะประกบมาได้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็จัดใส่กล่องสักครู่ค่ะ โอเคนะคะหวังว่าคงจะไม่ยากกันนะคะสำหรับสูตรการทำขนมครกและวิธีการทำและเคล็ดลับต่างๆของการทำขนมครกนะคะขอให้แม่บ้านญี่ปุ่นและก็ทุกๆคนนะคะ ถ้าไงก็มีเวลาว่างก็มาหัดทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะไม่ยากค่ะแล้วก็คลิปนี้ เดี๋ยวจะต้องลองชวนชิมกันเลย หนึ่งร้อน สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะคาคุนิชิมาชิตะ confirm เย่อ้าวคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปได้คลิปว่าคอเลบาเดโซเลเดวะมาตะไอมาโชนี้คลิปนี้ซัมลีเดอร์พระจังไปก่อนเดี๋ยวเลยพบกันใหม่จุบุจุบุเย็ดเคเอ้ยจุบุจุบุยัดชาค่ะบ๊ายบายหกหกอร่อย บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์แชร์ repost และ Subscribe ให้กระผมด้วยนะครับ
ยศชา